กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจบน tiktok กันเองนะผม ใครที่ยอดถูกใจน้อยๆนะผมเหลือโพสต์ไปแล้วนะผมมีคนถูกกดใจให้เลยผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ผมกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับจะเข้ามาในหน้า KMP Social เลยนะครับ หน้าตาผู้บริการ KMP Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครใช้งานผมตัวนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมยังไม่เคยสมัครใช้งานผมตรงนี้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับ อันนั้นสมัครใช้งานผมตรงนี้จะลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมรหัสผ่านผมรหัสผ่านยืนยันตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมจะไม่ใช่การมาตรงนี้ด้วยนะผมติ๊กด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมมี Gmail นะครับผมหรือว่าอีเมลนะครับก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน KMP Social นะครับผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาผมกดลงชื่อเขาใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีจาก Facebook แล้วผมมี Instagram นะผม YouTube ผม tiktok แล้วผมเล่นอื่นแล้วผมประมาณนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดถูกใจบน tiktok กันเองนะผมกด tiktok เลยนะครับ สมมติตรงนี้นะผมบนหมวดตรงนี้คุณก็เลือกบนหมวดที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบนหมวดผมตรงนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับผม ขอเลือกเป็น ถูกใจแล้วกันนะครับผมวันนี้ ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม ถูกใจแล้วครับถูกใจครับส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบริการผมตรงนี้นะครับผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณไปกรอบที่คุณจะเพิ่มได้เลยผมคือบนนี้นะครับ ผม ระหว่างผมก็เป็นอันซีแล้วผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกเป็น100แล้วกันนะครับ ขอจำนวนค่าเฉลี่ยให้ผมแล้วค่าใช้จ่ายแล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้ครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้รับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ก็เป็นอันสิ้นแล้วก็ผมมาให้รอสักครู่ผมตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมเช่นปอดการซื้อเรานะครับ ปอดการซื้อเราผมตรงนี้จะบอกถึงเลข ID ของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเรานะครับแล้วเขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้ให้รอสักครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้สามหลักๆนะผมตรงนี้นะครับผมก็มีทางพเพนะครับผมก็ TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครนะผมยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนเติมได้เลยผมตรงนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็มี3อันเลยนะผมคำแนะนำนะครับอ่านก่อนเติมนะครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะผมการเติมเงินนะครับเพื่อคนไหนนะผมมีปัญหานะผมแอปช้านะผมหรืออะไรอย่างนี้ผมรู้ว่าอยากติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ โอกาสติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็ติดต่อที่ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผม add ไลน์ก็ได้นะครับผมหรือสแกนไลน์ QR Code แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวช่วยเหลือผมตรงนี้มีทั้งหมดหมู่นะผมก็แจ้งปัญหานะครับผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความครับผม ความก็มานี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดคนกดใจผมก็มีประมาณ3คนนะครับผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีแล้วผมยอดผมจะเพิ่มหรือยังครับผมตรงนี้นะครับ รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยครับผมก็จาก3คนนะผมตรงนี้ก็เพิ่มเป็น119คนเลยนะผมใจนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วตรงนี้โอเคนะครับผมกลับไปที่เดิมกันดีกว่านะครับ แล้วก็ติดต่อมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมจะเพื่อนคนไหนที่ผมสนใจนะครับผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็น่าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำถ้าผมรู้สมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็ได้ค่าตามคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะผมแนะนำเพื่อนนะครับเป็นรายได้เสริมของเพื่อนไปนะครับผมตรงนี้ครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็จบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกอันนึงผมซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปแล้วผมรู้ว่าใช้งานในระบบขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็จะเปิดให้ดูฟรีเลยครับผมมากกว่า 401 เรื่องเลยนะครับผมตรงนี้นะครับมีภาคไทยซับไทยผมตรงนี้มาเลือกดูกันได้เลยนะครับ หรือใครว่างๆตรงนี้ก็มาเลือกดูกันได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ